สวัสดีค่ะ คลิปวันนี้ครูจะพาไปที่โรงพยาบาลเด็กนะคะ ซึ่งใครที่จอง เออวัคซีน ไบโอเอ็นเทค แล้วสำหรับเด็กนะคะ ถ้าอยู่แถวเก๋าหล่งเส่งให้มาขึ้นรถที่ป้ายรถเมล์แถวสวนเล็กนะคะ จะมีอยู่สองสายก็คือสาย ยี่สิบสอง และ ยี่สิบสอง เอ็ม อยู่ตรงศาลาที่สองนะคะ นับจากร้านรวมใจมานะ ซึ่งก็จะอยู่เห็นไหมนี่บริเวณรอบตรงนี้นะคะ แล้วก็มาขึ้นรถตรงนี้เส้นทางก็จะไปประมาณนี้นะคะ พอขึ้นไปบนรถเมล์วันนี้ครูขึ้นสาย ยี่สิบสอง นะคะ เห็นเมกะบล็อกปุ๊บ กดกริ่งเลย เพราะว่าเราจะลงหลังจากนั้นนะคะหนึ่งป้ายเห็นไหมอย่าลืมดูที่มอนิเตอร์นะคะ หรือหน้าจอมันจะเขียนว่า Hong Kong Children Hospital ก็คือโรงพยาบาลเด็กฮ่องกงนั่นเองนะ พอลงมาปุ๊บเห็นสภาพแวดล้อมนี่นั่นคือตึกนะคะ เอาละลงมาปุ๊บก็จะเห็นนี่เห็นไหมป้ายมีป้ายรถเมล์อยู่ ยี่สิบสอง และก็ ยี่สิบสอง เอ็ม ตรงนั้นแหละคือโรงพยาบาลเด็กนะคะสำหรับถ้าเกิดว่าขากลับนะคะ จะกลับไปที่เก๋าหล่งเส่งเหมือนเดิม เราก็จะข้ามไปฝั่งทางนู้นนู่นเพื่อไปขึ้นรถนะคะ เอาละเรามาดูกันว่าหลังจากนั้นเนี่ยเราจะเดินไปยังไงนะคะ เราข้ามทางม้าลายมานะคะ มาฝั่งของโรงพยาบาลเด็กนะคะ เสร็จแล้วก็เลี้ยวขวาเลยนะคะ ตามมาค่ะนะคะ จะเห็นว่าเขาจะมี ป้ายนะคะ ที่จะบอกว่าฉีดวัคซีนนะคะ ไปทางนี้ เห็นไหมคะ ป้ายโลโก้ของการฉีดวัคซีนเลยนะคะ พอเห็นป้ายปุ๊บ เข้าไปเลยค่ะ ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วเตรียมเอกสารที่นำมานะคะ แล้วก็เข้าไปแสดงให้เจ้าหน้าที่ดูได้เลยค่ะ